สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys มาถึงแล้วครับผมกับ Lego Minifigure ครับผม CMF Spiderman Across the Spider Verse รอมานานมากในที่สุดก็ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เดินทางมาถึงแล้วนะ 12 ตัวด้วยกันครับอยู่ข้างหน้านี้นะ ยก box มากับพวกพี่ๆแก๊งเลโก้นะครับ กล่องหนึ่งมันจะมี 36 กล่องนะ 3 ชุดไม่ซ้ำเราก็เอามาแบ่งกัน กล่องหนึ่งเนี่ย pre-order มามันจะอยู่ 5,000 กว่าบาทนะก็มาแบ่งกัน 3 คนก็ตกประมาณ 1,700 กว่าบาทนะตอนนี้มีขายแยกแล้วนะเห็นลงอยู่แยกตัวละ 250 อะไรประมาณนั้นก็ยก box คุ้มกว่านะเพราะว่ามันสวยทุกตัวเลยเซตนี้ มันเป็นอารมณ์กล่องจุ่มนี่แหละนะมันเป็น Marvel CMF ชุดที่ 3 เขาอาจจะไม่ได้นับว่าเป็นชุดที่ 3 ก็ได้อาจจะนับเป็น Spider-Man ชุดที่ 1 CMF อะไรอย่างนี้นะครับ มันเคยมีออกมา 2 ชุดแล้วก็อย่างที่เคยรีวิวไป ก็อย่างที่รู้กันนะ เริ่มเป็นกล่องแล้วเลโก้เขาไม่ให้คลำและนะ ให้จุ่มเอาใครอยากชอบสุ่มก็นะไปเสี่ยงดวงกัน นี่ลองเขย่าเขย่าดูก็น้ำหนักใกล้เคียงกัน คราวที่แล้วเคยทำแบบว่านะที่เขาออกมาตอนแรกตอนนั้นที่มาชั่งน้ำหนักกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็แอบไม่เป๊ะอยู่เหมือนกันเพราะว่าบางทีมันมีชิ้นส่วนเพิ่มมาหายไปนู่นนั่นนี่นะน้ำหนักมันก็เลยจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ พร้อมแล้วเดี๋ยวมาแกะดูกันทีละกล่องไปเลยครับว่ามันมีตัวอะไรบ้างจากเซตนี้ yeah ตอนนี้แอบสงสัยเพราะว่ามันเป็นกล่องสุ่มมาคำไม่ได้ใช่ไหมแต่เขา mark มาให้แล้วนะเนี่ยคือมีเขียนไว้นี่เบอร์ 1 เบอร์ 8 นะ 12 ตัวไม่ซ้ำแต่ดูจากเนี่ยรหัส item ก็เบอร์เดียวกันเนี่ย6526893 ข้างล่างก็โค้ดเดียวกันหมดเลยบาร์โค้ดตรงนี้ก็โค้ดเดียวกันแต่จะมีตรง QR code อันเนี้ยที่เลขไม่เหมือนกัน เลยสงสัยว่าเป็นตรงนี้หรือเปล่าแต่ลองสแกนแล้วมันไม่ขึ้นนะ QR code ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับหวังว่ามันก็จะไม่ซ้ำนะเขาน่าจะมีวิธีการดูแหละแกะกล่องน่าจะพังนะ จะเก็บกล่องคงยากงานนี้เพราะมันต้องฉีกออกนะ นี่เลยเลาะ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 ก็ค่อยๆได้อยู่อ่ะแล้วก็ติดกาวกลับ ถ้าใครจะเก็บ ส่วนผมเดี๋ยวขอลองดูก่อนอาจจะเก็บไว้กล่องหนึ่งอ่ะมีแคตตาล็อกมาแล้วตัวแรกให้เดาก็น่าจะเป็น Miles Morales นะใช่แล้ว โอเค แคตตาล็อกครับนี่ checklist เหมือนเดิมสไตล์ CMF ฟึบ อ่ะเผื่อใครไม่รู้ CMF นะครับคอลเลกชันนี้ไม่ว่าจะเป็น Disney Lego นู่นนั่นนี่อะไรเนี่ยที่เขาเรียกว่า CMF ย่อมาจาก Collectibles Minifigure นั่นเองง่ายๆเลยนะครับ 71050 Minifigure Spider-Man Across the Spider-Verse นี่เลยทั้งหมด 1 2 3 4 นะ 12 ตัว อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวิธีการต่อนะครับ Minifigure สำหรับน้องๆที่นะเด็กๆไม่เคยต่อ ตัวแรกครับผมกับ Miles Morales ครับผมเวอร์ชันใหม่สวยเลยนี่มีปริ้นที่แขนเป็นลายสายฟ้ามาด้วยแล้วก็ข้างหลัง torso ครับ นี่เลยโลโก้แมงมุม นะแล้วก็มีลายสีน้ำเงินมา แต่ที่ขาด้านหลังไม่มีปริ้นนะแขนปริ้นสองข้าง มือเป็นสีฟ้าๆ แล้วก็หน้าก็มีลายไฟด้วยที่ตา นะจัดเต็มงานนี้นะเลโก้สวยเลย Miles Morales แล้วก็มีหัวมาให้เปลี่ยนครับ ชึบ ตึงๆนี่เป็นหน้าธรรมดาถอดหน้ากาก สองหน้าด้วยอีกหนึ่งเป็นหน้าโมโห แล้วก็ทรงผมของ Miles ชึง นี่ อร่อยอยู่ แล้วก็มีแมงมุมมาให้อีกหนึ่งตัวสีดำนะก็แมงมุมทั่วไปเลย เอาไปกัด แล้วก็เซตนี้เขาจะให้ plate ตัวนี้นะครับ ที่เป็นฐาน base รองมินิฟิกเกอร์เป็นสีส้มใสมาปกติจะเป็นสีดำนะ อันนี้ก็จะอัปเกรดขึ้นมาสวยดีอารมณ์ได้เป็นแบบว่านี่แหละ Spider-Verse ดี เย้ ตัวที่ 2 ครับผมกับ Spider Punk เท่อีกแล้วครับข้างหน้า torso แล้วก็ขาปริ้นมาเต็มๆ แล้วก็มีปริ้นที่แขนนะครับ เป็นลาย Spider Punk เป็นเหมือนกำไลข้อมือสองข้างนะ ข้างนี้มีกำไลที่แขน ด้านหลังครับนี่เลยโลโก้ Spider Punk อยู่ที่หลัง torso เสื้อนะครับ ที่หัวจะมีปริ้นมาด้านหลังนะ ด้านหลังจะเป็นแบบลาย Spider-Man แล้วก็ตา Spider-Punk ข้างหน้า ตัว mohawk นะครับผมอารมณ์เป็นเหมือนซิลิโคนนิ่มๆ ไม่ได้เป็นพลาสติกแข็ง และเขาก็มีแน่นอนกีตาร์มาให้หนึ่งตัว Spider-Punk ตืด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 จริง แล้วเขาก็มีหัวมาให้เปลี่ยนด้วยครับสำหรับ Spider-Punk สุดเท่ ตึงมีหน้านี่ยิ้มแบบว่ามุมปาก แล้วก็ มีหน้าธรรมดานะครับ แล้วก็ทรงผมสุดเท่ของ Spider-Punk ชิง เย้ เจ๋วเลยนะ ผมโมใหม่ Dreadlock เท่ๆเลยนะครับเอ๊ตัวที่ 3 ครับก็คือ Prowler นั่นเองครับ นี่เลยมีมือนะ ใส่เข้ามาตรงนี้ fix อาวุธของ Prowler torso print มาด้านหน้านะครับ ที่ขาด้านหน้ามีปริ้นมา สวยดีที่แขนมีปริ้นเหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ด้านหลังปริ้นแค่ torso เหมือนกันครับ แล้วก็จะมีตัวผ้านี้ที่เป็นปกคอของ Prowler ทรงผมนี่เลยถักนะ dreadlock อยู่ข้างหลังนี้ แบบใหม่เหมือนกันของ Lego นะครับแจ๋วเลยหน้ามีหน้าเดียวนะ แล้วเขาก็มี disc อันนี้มาให้เหมือนเป็นอาวุธปะของ Prowler อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็มีหน้ากากครับ สามารถถอดผมออกฟึบ แล้วก็เป็นหน้ากาก Prowler ชิงเท่ๆอีกหนึ่งชิ้น นะจัดเต็มจริงๆชุดนี้นะแล้วก็มีผมด้วยนะ ก็ใส่โชว์ได้แบบนี้Prowler ตัวที่ 4 ครับผม Spider Gwen สีขาวนะครับ ตัดชุดสีดำนะที่ torso ที่ขามีปริ้นเป็นเหมือนกางเกง แล้วก็รองเท้าปะเออรองเท้าสีเขียวนะแล้วขาปริ้นมารอบด้วยตัดสีมาสวยดี torso ด้านหลังมีปริ้นแล้วก็ที่แขนนะลายเสื้อของเกวนใยแมงมุมสีม่วงนะครับ แล้วก็นี่เป็นเหมือนหน้ากากของเกวนใช่ไหมหัวจะมี hood มาให้อีกหนึ่งชิ้นซุปนี่ถึงจะเป๊ะ ฟึบสไปเดอร์เกวนนี่น่ารัก แล้วก็จะมีเป็นเหมือนรูปภาพนะรูปถ่ายใช่ไหมเกวนกับ miles ด้วยกันอันนี้มาให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็น่ารักดี แล้วก็มีเป็นหน้าธรรมดาครับ ไม่ได้เป็นหน้ากากนะให้หัวมาเกือบทุกตัวเลยนะอันนี้ ฟูฟนี่หน้ายิ้ม แล้วก็หน้าโมโห มีผมน้องเกวนมาสุดเท่ นี่เลยไฮไลท์ชมพูนะทำผมโมใหม่ให้หมดเลยชุดนี้ดีดี นี่สวยดีครับ Spider Gwen ตัวที่ 5 ครับผมกับ Spider-Man 2099 มี Microfig สีส้มมาให้ 2 ตัวนะครับ มันคือใครนะ Microfig ลูกสมุน Spider-Man 2099 เหรอ แล้วก็ torso นะครับปริ้นมาสวยดีที่ขาหน้าหน้า ที่แขนมีปริ้นมาสองข้าง นี่เลยลายตัดสีแดง ด้านหลัง torso มีปริ้นลายนะมาด้วยครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับผ้าคลุมของมิเกลนะ แล้วก็หัวเป็นหน้ากาก 1 ชิ้น แล้วก็มีหัวธรรมดามาให้ด้วยนะครับฟูฟนี่เลยหน้าชิงโมโห แล้วก็หน้าธรรมดา แล้วก็ทรงผมนี่เลยของมิเกลชึงเหมือนไหมอ่ะได้อยู่ได้อยู่ตัวที่ 6 ครับผมกับ Spider-Man India นี่เลยมีแก้วนะน้ำชากาแฟมาให้ 2 แก้วนะครับ ชุดสวยดีสีแดงตัดน้ำเงินตัดฟ้านะ torso print ลาย Spider โลโก้มาขาครับปริ้นนะด้านหน้าด้านข้างด้วยนะ แล้วก็ด้านหลังตัดสีมาด้วย torso ด้านหลังนี่ลาย Spider-Man แขนปริ้นมาเหมือนกันนะครับสองด้านเลย แล้วก็หัวมีหน้าเดียวนะอันนี้เป็นหน้ากากด้านหลังมีลาย นี่ตา Spider-Man อินเดีย แล้วเขาก็มีนี่เลยปุ๊ชง Spider Cat ใช่ไหมน้องเหมียวมาให้หนึ่งตัวด้วยกับ Spider อินเดียนะก็น่ารักดีตัวนี้ ใช่ใช่ไหม Spider Cat แมวนะ เออ <laughs> แล้วก็มีหัวมาให้เปลี่ยนด้วยครับเป็นหน้าธรรมดาถอดหน้ากากซุบจึงนี่หน้าโมโหหนึ่งหน้า แล้วก็หน้าหัวเราะยิ้มยิ้มน่ารักหนึ่งหน้า แล้วก็ทรงผมสไปเดอร์แมนอินเดียดูซิเหมือนไหมเฮ้ยชิงจิงใช่เลยอ่ะรอฟูฟนี่ สวยงาม ตัวที่ 7 ครับผมกับ Cyborg Spider Woman torso print มารายละเอียดสวยดีนะ เป็นเหมือนโซ่โซ่ เท่ดี แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นเหมือนเข็มขัดสีเหลืองแยกชิ้นมานะครับ ใส่ที่เอว ที่ขาปริ้นมาด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังมีตัดสีแดง นี่ข้างหลังก็มี print torso เป็นโซ่มานะครับ แขนข้างนี้มีปริ้นมานะแขนข้างนี้ไซบอร์กก็จะเป็น part ชิ้นนี้ที่เป็นนะแขนไซบอร์กแล้วก็มีตัว part 2ชิ้นอันนี้เป็นแท่งๆกับ stud นะมาเสียบนะ แล้วก็จะมี part ตรงที่คอครับใส่เข้ามาจะเป็นเหมือนหน้ากากนะหุ้มที่ปากแล้วก็ตรงบ่าน้ำหนามันนี้ออกมาก็เท่ดี ด้านหลังเป็นลายสไปเดอร์แมนนะ มีหัวมาให้แค่นี้เลย หัวเดียวไม่มีหน้า Spider Woman มาให้นะครับสำหรับไซบอร์กตัวที่ 8 ครับผมกับ Sun Spider ตัวสีส้มนะครับ เป็นชุดเหมือนเสื้อกั๊กสีดำนะขาด้านหน้าก็มีปริ้นมาแขนมีปริ้นมาสองข้างฟุฟแล้วก็torso ด้านหลังอารมณ์เป็นเหมือนเสื้อกั๊กที่มี hood สีแดงนะอาวุธเท่ดีนะเสียบข้างหลังนะมือแบบนี้นะครับเป็นเหมือนกระบองคู่ หน้าก็มีหน้าเดียวแบบนี้แต่จะมีหมวกมาให้หนึ่งอันซึบสีเทาเป็นลายโลโก้สไปเดอร์นะแต่เขาบอกว่าให้ใส่กลับหลังอย่างนี้ หมวกแก๊ปนี่มีเหมือนแบบว่าช่อง cap ด้วย นี่คือ Sun Spider ตัวที่ 9 ครับผมกับน้อง Spider Byte นี่เลยตัวนี้อยากเห็นมาก ๆ ครับ สวยเลยครับน้องเป็นสีม่วงชมพูนะหัวสีฟ้ามือสีฟ้า แล้วก็มีตรงนี้เป็นจอเหมือนแบบว่าคอมพิวเตอร์ iPad นะ เพราะว่าน้องเก่งเรื่อง tech นะครับ มีสองหน้านะ หน้าแบบว่ายิ้มยิ้มกับหน้าแบบเหวอแล้วก็ทรงผมของน้องใช่เลยนี้ปุ๊บผมสีน้ำเงินนะมีอะไรอะจุกสองจุกแบบนี้อ่ะสวยงามนะและที่ชอบก็คือถ้าสังเกตที่ขาจะเป็น part ม่วงใส นี่เลยสีสวยมากนะแล้วก็ที่แขนด้วยนะครับ เท่ดีอ่ะ เออ Spider Byte ตัวนี้น่าจะราคาขึ้นนะอีกหน่อยฟึบแล้วก็มีเป็นหน้ากาก จึงนี่ใส่ลงมาปิด Spider Byte นะแล้วก็ผมมาอยู่ข้างหลังตรงนี้ เออตัวนี้สวยชอบ ตัวที่ 10 ครับผมกับ Spider-Man B. Parker ใช่ไหมนะก็เป็นชุดชมพูของเขาอะเอออ้วนแล้วนะ หน้าแบบว่าเครามาเต็มเลยแก่แล้วนะแต่ไม่ได้แบบว่าไม่พุงอะไรเงี้ยก็ใส่ชุดคลุมชุด Spider-Man มาอย่างที่เราเห็นนะครับ ก็ปริ้นมานะแค่ด้านหน้าที่ขากับ torso ที่แขนไม่มีปริ้นนะครับตัวนี้แล้วก็ torso ด้านหลังลายนิดหน่อยนะแล้วก็มีทรงผมแน่นอนซึ่งนี่เลยอ่ะ Peter B. Parker แล้วก็มีปุ๊บตัวนี้ ตอนที่เห็นรูปโปรโมทก็แอบอยากได้อยู่นะครับซุปใส่ที่คอ นะใส่หัวกลับไปก่อนชึ้มนี่เลยนะที่สะพายน้องฟรุปเมเดพาร์เกอร์นั่นเองแล้วเราก็มาเสียบอยู่อย่างนี้ น้องเมย์ก็ใส่หน้ากากสไปเดอร์แมนด้วยที่เป็นเหมือนถักไหมพรม น่ารักมาก เอ๊มีลูกแล้ว อุ้มลูกได้ด้วยมินิฟิกเกอร์ตัวที่ 11 ครับผมกับ Web Slinger นี่เลยอารมณ์เป็นคาวบอยสไปเดอร์แมนนะก็จะมีตัวห่วงอันนี้อาวุธเป็นซิลิโคนนิ่มๆให้ 1 อันนะครับ ข้างหน้านะก็มี print torso เป็นเหมือนเสื้อกั๊กสีเหลืองกางเกงนะมีเข็มขัดลายเหมือนคาวบอยด้านข้างมีนิดหน่อยแขนไม่มีปริ้นแล้วก็ torso ด้านหลังมีปริ้นมานิดนึง มีชิ้นนี้เป็นผ้านะเหมือนผ้าคลุมผ้าพันคอในลายสไปเดอร์แมนอันนี้มาก็สวยดี แล้วก็มีชิ้นที่ใส่ที่คอเป็นเหมือนหน้ากากปิดปากนะครับ หน้าเดียวนะเหมือนหน้ากากสไปเดอร์แมนสีแดงแล้วก็มีหมวกคาวบอยมาให้ 1 อันกับ Web Slinger แล้วก็มีนี่มาให้อีกหนึ่งตัวฟรุบคู่กัน เรียกว่าอะไร Spider Horse ปะเนี่ยม้าแคระใส่หน้ากากสไปเดอร์แมนนะก็คู่กันอย่างนี้น่ารักดีครับและตัวสุดท้ายครับตัวที่ 12 กับ Werewolf Spider-Man นี่เลยหมาป่าเป็นไอแมงมุมนะชุดก็จะแบบว่าฉีกขาดแปลงร่างนะ Werewolf ชุด Spider-Man มีปริ้นที่ torso ที่ขาด้านหน้า ที่แขนนะครับก็มีปริ้นด้วยขาด้านข้าง ด้านหลังสลับสี แขนปริ้นสองข้างเป็นลายขนๆ มีชิ้นส่วน part ตรงนี้เป็นเหมือนซิลิโคนนะ นิ่มๆ เป็นหาง และที่เจ๋งก็คือหัวครับผมของ Werewolf เป็นโมหัวมาเลยอันนี้นะก็สวยดีตัวนี้ฟูฟูเรียบร้อยครับผมทั้ง 12 ตัว สวยทุกตัวเลย ชอบที่สุดน่าจะเป็นน้อง Spider Byte อ่ะpart สีสวยเท่ดีนะให้จัดเต็มนะ แขนเขินปริ้นนะมาครบผมเผิมโมใหม่ ว้าวอยู่นะ มันจะมีตัวที่แบบว่าเนี่ยพวกทรงผมมาเพิ่ม มีหัวมาให้เพิ่ม แอบหน้าจัดเบิ้ลเอามาใส่หัวไว้เพราะว่านะเก็บต้องเก็บดีๆ กลัวหัวกลัวผมหายเดี๋ยวหาไม่เจอสลับเล่นทีหลังนะครับ ใครได้มาก็นะจัดเก็บดีๆแล้วกัน ฟูฟนี่เลยครับ ใครอยากได้ลองไปดูนะ ร้านเลโก้สโตร์ไม่มีขายต้องหาร้านพ่อค้าที่เขาหิ้วเข้ามานะครับสำหรับ CMF Minifigure Spider-Man Across the Spider-Verse ไปแล้วครับผม